อ๋อครับผมเกรียงศักดิ์เสรีอำนวยนะครับก็จากบริษัทโมเดิร์นดีขอนแก่นแล้วก็โมเดิร์นดีอุดรนะฮะตำแหน่งก็เป็นกรรมการผู้จัดการนะครับดูแลงานบริหารของโมเดิร์นดีเป็นหลักครับผม เป็นเกียรตินะครับจริงๆรู้สึกเห็นแก่ตัวด้วยเพราะ ว่าเราได้รางวัลจากบิวเนี่ยทั้งๆที่เรามาใช้ประโยชน์จากบิวแล้วก็ไปเสียสตางค์ด้วยนะฮะ แล้วบิวก็ให้เกียรติเรามอบรางวัลให้เราก็รู้สึกเฮ้ย เราเห็นแก่ตัวหรือเปล่าใช้ของฟรีแล้วก็ ทำให้ องค์กรของเราสามารถบริหารงานไปได้อย่างที่เราต้องการแล้วยังมารับรางวัลอีกก็ถือว่าก็ขอบคุณบิวจริงๆฮะที่เป็นผู้ให้แล้วกันครับนะครับก็ขอบคุณมากๆครับผม บิวช่วยเยอะเมื่อกี้พูดบนเวทีแล้วบิวช่วย เปลี่ยน วิธีการทำธุรกิจของผมนะครับผมมาจากธุรกิจครอบครัว ไม่เคยคิดหรอกครับว่าจะได้เป็นผู้บริหารคิดไม่ออกว่าผู้บริหารคืออะไรแต่บิวมันทำให้ผมค่อยๆเห็นช่องทางการเดินของธุรกิจช่องทางการเดินของ องค์กรนะครับแล้วมันก็ผลักดันกันมาเรื่อยๆจนวันนี้ ผมสามารถบริหารงาน บริษัทต่างๆที่อยู่ในดูแลในควบคุมครับ ด้วยตัวเลขนะครับโดยมีพื้นฐานความคิดในการทำงานจากบิวนั่นเป็นสิ่งที่ผมได้รับจากบิวซึ่งผมถือว่ามีคุณค่ามากสำหรับผมนะครับ อีกครั้งก็ต้องขอบคุณบิวครับถ้าพูดอีกครั้งนะครับผม